กรมการจัดหางานได้เปิดตัวแพลตฟอร์มใหม่ชื่อคนทำงาน เพื่อตอบโจทย์สำหรับผู้ประกอบอาชีพอิสระ พนักงานออฟฟิศที่ต้องการหารายได้เสริม หรือแม้แต่ผู้ว่างงานที่มีความสามารถทั้งทำอาหาร เย็บ ปัก ถักร้อย งานบ้าน งานช่าง หรือแม้แต่กราฟิกดีไซน์ และอื่น ๆ อีกมากมาย ก็สามารถใช้งานแพลตฟอร์มคนทำงานได้ เพื่อประกาศรับจ้างทำงาน เป็นการเพิ่มโอกาสในการได้งาน และให้ผู้ว่าจ้างค้นหาคนทำงานที่ต้องการ โดยสามารถใช้งานได้ไม่ว่าจะเป็นบน PC โทรศัพท์มือถือ ทั้งระบบ Android และ iOS แต่มีข้อแม้นิดเดียวนะครับ ว่าคุณจะต้องอายุ 18 ปีขึ้นไป แพลตฟอร์มคนทำงานเปรียบเสมือนร้านค้าที่เปิดให้ผู้ประกอบอาชีพอิสระ และผู้ที่ต้องการหารายได้เสริมนำความสามารถของตนเองมาวางขายทำให้ผู้มีความสามารถมีฝีมือ รับจ้างทำอะไรก็ได้ในโลกใบนี้ มาประกาศงานของตนเองได้ นอกจากนี้ผู้ที่สนใจว่าจ้างยังค้นหาคนทำงานได้ในที่เดียว อาชีพอิสระแบบใดที่สามารถใช้บริการคนทำงานได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นออกแบบ รับรีวิว แปลภาษา รับพากย์เสียง พิมพ์งาน ตัดต่อวิดีโอ ตรวจรับบ้าน รับจ้างต่อคิว ทำของชำร่วย จัดเบรกประชุม ซ่อมโทรศัพท์มือถือ งานช่าง สอนภาษา สอนดนตรี และอื่น ๆ อีกมากมาย กรมการจัดหางานเป็นหน่วยงานของรัฐที่ให้ความสำคัญในเรื่องความปลอดภัย ซึ่งแพลตฟอร์มคนทำงานมีการลงทะเบียนผู้รับงานอิสระและผู้ว่าจ้าง โดยผ่านการยืนยันตัวตนสูงสุด 5 ระดับ คือ ยืนยันด้วยบัตรประจำตัวประชาชน เบอร์โทรศัพท์ อีเมล การตรวจสอบประวัติอาชญากรรม และการเข้ามายืนยันตัวตนที่สำนักงานจัดหางานในพื้นที่รับผิดชอบ ตามที่อยู่ปัจจุบันที่ลงทะเบียนไว้ โดยทั่วไปแล้วผู้ใช้งานเมื่อลงทะเบียนผ่านระบบ จะต้องยืนยันตัวตนขั้นต่ำ 3 ระดับ แต่ถ้าจะให้ดีแนะนำแบบนี้นะครับว่า ไปขอตรวจสอบประวัติอาชญากรรม แล้วเข้าไปยืนยันตัวตนที่สำนักงานจัดหางานในพื้นที่ด้วยจะดีกว่า เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ว่าจ้างและผู้รับงานอิสระ แถมยังเพิ่มโอกาสได้รับการว่าจ้างงานสูงขึ้นด้วย การเข้าใช้งานง่ายนิดเดียวเพียงพิมพ์คำว่า www.doe.go.th หรือค้นหาคำว่าคนทำงาน ก็สามารถเยี่ยมชมประกาศงานต่างๆภายในแพลตฟอร์มได้ และหากสนใจก็กดลงทะเบียนเพื่อประกาศหรือจ้างงานได้เลยนะครับ ตัวแพลตฟอร์มจะแบ่งผู้ใช้งานออกเป็น 2 สถานะคือ ผู้รับงานอิสระ และผู้ว่าจ้าง ผู้รับงานอิสระคือ ผู้ประกอบอาชีพอิสระ พนักงานออฟฟิศที่ต้องการหารายได้เสริม หรือแม้แต่ผู้ว่างงานที่มีความสามารถในการรับจ้างทำสินค้าหรือบริการ ส่วนผู้ว่าจ้างคือผู้ที่ต้องการว่าจ้างคนมารับจ้างทำสินค้าหรือบริการ ซึ่งภายในแพลตฟอร์มมีประกาศงานที่แยกหมวดหมู่อาชีพให้เลือกหลากหลาย ค้นหาง่าย มีช่องแชทสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ใช้ตกลงว่าจ้างงานกัน โดยในช่องแชทสามารถสร้างใบเสนอราคา มีระบบการแจ้งเตือนเมื่อมีกิจกรรมการจ้างงาน มีการให้คะแนนรีวิวการจ้างงานทั้งฝั่งผู้รับงานอิสระและผู้ว่าจ้าง จุดนี้แหละครับ เป็นจุดสำคัญที่จะไปแสดงเป็นสถิติการทำงานที่สำเร็จและไม่สำเร็จ มีผลต่อการตัดสินใจของผู้รับงานอิสระและผู้ว่าจ้างรายอื่นๆ การเข้าใช้งานในสถานะผู้ว่าจ้าง สามารถว่าจ้างงานที่ต้องการได้จากช่องค้นหา หรือเข้าไปดูประกาศงานจากหมวดหมู่งานที่คนทำงานจัดหมวดหมู่ไว้แล้วก็ได้นะครับ การเข้าใช้งานในสถานะผู้รับงานอิสระ สามารถลงประกาศงานตามหมวดหมู่งานที่คนทำงานจัดหมวดหมู่ไว้แล้ว ซึ่งผู้ที่ลงทะเบียนเป็นผู้รับงานอิสระ จะสามารถเข้าใช้งานแพลตฟอร์มคนทำงานได้ทั้ง2สถานะเลยนะครับ สิ่งที่คุณจะเห็นบนประกาศงานลำดับแรกเลย ภาพผลงาน สถิติการจ้างงานต่างๆ คะแนนรีวิวของงานนั้นๆ นอกจากนี้ยังมีการระบุพื้นที่ให้บริการของผู้รับงานอิสระให้ทราบ เห็นราคางานเริ่มต้น และยังสามารถกดถูกใจเพื่อเก็บประกาศงานไว้สำหรับการว่าจ้างได้สะดวกในภายหลัง และมาดูขั้นตอนจ้างงานกันครับ เมื่อกดดูประกาศงานและมีความสนใจอยากว่าจ้าง ให้กดปุ่มสนใจจ้างงาน ระบบจะแจ้งเตือนไปยังผู้รับงานอิสระ เพื่อให้ผู้ว่าจ้างและผู้รับงานอิสระ พูดคุย ตกลงรายละเอียดงานและราคากัน จากนั้นให้ผู้ว่าจ้างกดขอใบเสนอราคาจากผู้รับงานอิสระ โดยผู้รับงานอิสระจะต้องสร้างใบเสนอราคา ส่งให้ผู้ว่าจ้างตรวจสอบรายละเอียดและความถูกต้องก่อนอนุมัติจ้างงาน เมื่อได้รับการอนุมัติใบเสนอราคาแล้ว ผู้รับงานอิสระ สามารถเริ่มทำงานให้ผู้ว่าจ้างได้เลย เมื่อทำงานเสร็จแล้วให้ผู้รับงานอิสระ กดแจ้งงานสำเร็จ ระบบจะแจ้งเตือนไปยังผู้ว่าจ้างให้ตรวจสอบผลงานก่อนกดอนุมัติงานสำเร็จ และอีกหนึ่งข้อสำคัญ อย่าลืมให้เรตติ้งและรีวิวด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้รัฐบาลต้องการส่งเสริมให้ผู้ประกอบอาชีพอิสระ สามารถใช้แพลตฟอร์มดิจิทัลคนทำงานได้ฟรี โดยไม่มีค่าใช้จ่าย เพื่อเข้าสู่สังคมดิจิทัลอย่างแท้จริง เข้าเว็บไซต์คนทำงาน หรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแพลตฟอร์มคนทำงาน จบครบในแอปเดียว ได้ทั้งระบบ Android และ iOS หาช่างแอร์ หาแม่บ้าน หาคนทำสวน หาคนทำงานด่วนๆ ได้ที่คนทำงาน
โอเค คัทครับ
เน่ ขอบคุณครับ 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 โอ้โห ขอบคุณครับ โหลดเลย รออะไรล่ะ